สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องย่อของซีรีส์เรื่อง The Forbidden Marriage ที่กำลังจะฉายในช่วงต้นเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ The Forbidden Marriage เป็นซีรีส์ย้อนยุคที่เล่าเรื่องราวของอีฮอน รับบทโดยคิมยองแด กษัตริย์แห่งโชซอน เมื่อเจ็ดปีที่แล้ว เขาได้สูญเสียพระมเหสีอันเป็นที่รักมากไป ทำให้เขาไม่คิดที่จะสมรสใหม่ เขาจึงได้ออกกฎหมายสั่งห้ามหญิงโสดทุกคนแต่งงานนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จนกระทั่งเยโซลัง รับบทโดยพักจูฮยอน นักต้มตุ๋นสาวที่อ้างว่าเธอถูกวิญญาณของพระมเหสีเข้าสิง และสามารถสื่อสารกับพระมเหสีได้ ซึ่งเธอยังอ้างอีกว่า เธอสามารถเปลี่ยนใจฝ่าบาทให้สมรสกับหญิงสาวคนใหม่ และล้มเลิกคำสั่งห้ามที่ใช้มานานกว่า เจ็ด ปีได้ และอีชินวอน รับบทโดยคิมอูซอก หัวหน้าหน่วยสืบสวนหลวง ผู้เป็นเพื่อนกับอีฮอนมาตั้งแต่เด็ก เขาได้สงสัยว่าเยโซลังคือเจ้าสาวของเขาที่หายตัวไปในวันที่อีฮอนออกคำสั่งห้ามหญิงโสดแต่งงานเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป กษัตริย์อีฮอนจะเปลี่ยนใจสมรสกับหญิงคนใหม่ได้หรือไม่ และเยโซลังจะใช่เจ้าสาวของอีชินวอนที่หายตัวไปเมื่อเจ็ดปีก่อนหรือเปล่า โปรดติดตามซีรีส์เรื่อง The Forbidden Marriage และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยนะคะ ท้ายที่สุดอยากจะฝากช่องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ